เออ
พอฉันเงื้อดาบนั่นแหละ
ฟันคอเลย
ฆ่ามันไม่ลง มันหล่อจังเลยว่ะ
มามีอะไรเนี่ย
พี่ไม่เห็นหรือยังไงว่าฉันหงุดหงิดอยู่
ฮะ
ฉันหงุดหงิดอยู่
หงุดหงิดอยู่
อืม
เป็นอะไรอ่ะ
ฉันไปเจอเรื่องที่มันทำให้ฉันอารมณ์เสียนะสิพี่
วันนี้ฉัน
อะไร
บ้านเราหายไปไหนวะแกพ่อตายคนเดียวเนี่ยเหลือกระต๊อบอันเดียวเอง
โอ้โห
เราที่สิ้นเนื้อประดาตัวจริงๆนะ
ก็ทำยังไงได้ ฉันไม่มีเงินที่จะเข้าไปในเมืองฉันก็เลยเอาบ้านเนี่ยไปขาย
เออ ดีนะเรายังมีนาไว้ให้ทำ
พี่เสือ
เออ
พี่เสือ
เป็นยังไง
ฉันจะเล่าให้พี่ฟังว่าฉันไปเจออะไรมาบ้าง ฉันสุริฉันเดินทางไปแผ่นดินศิลานครฉันนี่แหละ
อืม
บุกเข้าไปถึงตำหนักชั้นในของมันได้
อืม
มันกำลังนอนหน้าแหลกเลย
ละ
ทีนี้แหละ ฉันตั้งใจเอาไว้ว่าฉันจะฟันฉับเดียวให้คอมันขาดกระเด็นไปเลย
เออ
พอฉันเงื้อดาบนั่นแหละ
ฟันคอเลย
ฆ่ามันไม่ลง มันหล่อจังเลยว่ะ
มันรอดเพราะความหล่อใช่ไหม
แต่ฉันนึกถึงหน้าพ่อ
เออ
มันฆ่าพ่อเรา
ใช่
ทีนี้แหละ ฉันตั้งใจไว้แล้ว
อืม
ว่าฉันเนี่ยนะจะฟันมันให้คอมันขาดกระเด็นพอฉันเงื้อดาบนั่นแหละ
ฟันเลย
เสียงดังเพี้ยเลย
ฟันยังไงเสียงดังเพี้ย
ก็มันตบหน้าฉัน เสียงดังเพี้ยเลยอะมันยังท้าฉันอีกนะพี่
โอ้
พี่เสือฟังฉันก่อน
เออเอา
มันยังท้าฉันอีกนะพี่
อืม
ว่าวันนี้สามโมงเช้ามันจะไปบวชถ้าหากว่าอยากจะได้ชีวิตมันให้กลับมาเกณฑ์ญาติพี่น้อง
อืม
ฉันก็ไปรอมันที่เขาช่องแคบ
อือหือ
ฉันเลยบอกกับมันไปว่าฉันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง มีชื่อว่าพี่เสือก
พี่อะ
พี่รู้ไหมว่ามันพูดว่าอะไร
ว่าไง
มันบอกว่า อ๋อ ไอ้เสือกนั่นเหรอ
มันทำอย่างนี้ใช่เหรอวะ
หมาไม่แดก
เฮ้ย
โอ้โหเอาแล้วครับโกรธแล้วครับ
อืมมันกล้าพูดอย่างนั้นจริงหรือ
จริง
เออ
ปะ
จริงของมัน
พี่เสือกทำไมพี่เป็นคนไม่สู้คนเลยเหรอฮะ
แต่ว่าถึงพี่หมาไม่แดก
อ่ะ
แต่ว่าพี่ก็แดกหมานะ
เฮ้ยไม่ใช่ เราไม่กิน
เดี๋ยวไปเอาปืนในบ้านก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆฉันถามพี่จริงๆนะว่าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
อยาก
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมีย พี่จะต้องมีค่าราศีหน้าปานให้ฉัน
แต่ถึงข้ามันตายได้
ฉันจะยอมเป็นเมียพี่เลย
ตกลงไป
ฆ่ามันให้ได้นะ
และแล้วสอง